ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ นี่คือแต่งกายสไตล์กระบอย
ในส่วนของฟาร์มคุณภาพสูงเนี่ยจะแตกต่างกับการจัดการสมัยก่อน เรามีการเลี้ยงการจัดการที่เชิงประณีตมากยิ่งขึ้น เรามีการหยั่งรู้ถึงตัวโคว่าวันนี้วัวไม่สบายหรือเปล่าแม้กระทั่งรีดนม เราก็จะรู้ว่าวัวตัวนี้วันนี้ให้นมกี่กิโล อีกอย่างหนึ่งที่เราเป็นศูนย์เรียนรู้คือเราจะเปิดโอกาสให้เกษตรกร หรือผู้ที่สนใจเข้ามาอบรมเรียนรู้
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่โคจะมาอาบน้ำนะครับ อาหารเนี่ยก็เป็น TMR นะครับ กินทั้งวันวันหนึ่งก็ 30 กิโลนะครับต่อตัวต่อวัน ด้านนี้จะเป็นวัวสาวท้องที่เราบอกว่าเราจะทำโคสาวพรีเมียมนะครับ ตอนนี้ท้องอยู่นะครับ
สำหรับโครงการแบ่งปันปันรักปรับปรุงไทยแลนด์ใหม่ ทางคสช.ก็ได้จัด เป็นประจำนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็มีการพิธีส่งมอบนะครับ การผลิตนมแล้วก็ จะนำน้องๆนะครับขึ้นรถพ่วงรถรางนะครับไปชมกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับฟาร์มพนมดงใหม่นะครับ
วนวนสายตายังมองอยู่ สายตายังมองอยู่ฮะสายตายังมองอยู่
อันนี้เรามาท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะสิ่งแรกเลยที่น้องๆนะฮะจะได้สัมผัสก็คือบรรยากาศของฟาร์มโคนม
ได้ยินเสียงแซ่ไหมคะ หมุนไปอยากให้มีเสียง ย้อนสอนกลับมา นี่คือแต่งกายสไตล์กระบอยไม่มากไปกว่านี้แล้วนะคะ อันนี้ครบแล้วนะ
พอลูกวัวดูดแล้วนะพยายามยกก้นขวดขึ้นนิดนึงนะให้น้ำนมไหลไปที่ปลายขวดนะ
จริงๆแล้วการบริโภคนมบ้านเรายังน้อยอยู่นะเฉลี่ยประมาณทั้ง48 ลิตรซึ่งอาจจะมีเป้าหมายในข้างหน้าประมาณทั้ง25 ลิตรต่อคนต่อปีใน 3-4 ปีข้างหน้านะก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้เราบริโภคนมกันเยอะๆเพื่อสุขภาพ ของร่างกายของพวกเรา